ดูนะ เอ๊ะ
ว้าวเก่งจังเลย
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my ไม่รู้ว่าอะไรเนี้ย <laughs> ยังเออตอนนี้เราจะมาป่วนเด็กในโรงเรียนนะครับ แบบว่าไงอะให้เขาปัญญาอ่อนตามเราอะเออใช่ปะ เนี่ยเราเจอ เอฟ ซี เราอะเนี่ย เอฟ ซี เราอะใช่ปะครับ ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับโอเคเนี่ยแหละใช่เลย เพื่อนเราอะ นี่เราเรารอให้เด็กมันมาเยอะก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปป่วน ว่าเราไปป่วนเลยดีวะเพื่อน
กดเลย
ป่วนอะไรวะ
เนาะเนาะ
ดูนะ เนี่ยสวรรค์อะบอกเลยกูว่าพระเจ้า เราจะไปป่วนแบบว่าไงอะ เห็นเห็นไหมนี่ปะ เนี่ยพี่เอาเนี้ยฟาดหน้ามันบอกเลยพี่อะคนจริง <laughs> เออเดี๋ยวไปดูเออไปดูในคลิปมันเลยอะไปเถอะไปดูในคลิป ก็เจอที่เราจะปั่นนะครับเนี่ยพี่จะเอาจรวดเนี่ยไปทำเสียงอะ แมนแมนดังๆอะ เขาดูเขาจะตกใจเปล่า ดูนะดูนะ แมน ได้เท่ปะ อ่ะ ดูเหมือนพวกดูเหมือนพวกเขาจะไม่เข้าใจครับดู เนี่ยเดี๋ยวนะ เออดูหน่อยดิยุบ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 อย่าลุก เออดูนะ
ใกล้อย่าลุกใกล้
ดูไหม
เตะเลยพี่
เออนะ
ไอ้น้องจิกอยู่ดูนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กระทืบเลย
ดูหน่อยดูหน่อย
จูบเลย
ดูหน่อยได้ปะ
เพื่อนกัน
ดูนะ เอ๊ะ
ว้าวเก่งจังเลย
เฮ้ย โอ้ my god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  เฮ้ย คิดได้ไงเอาเมื่อกี้ เอ้ยไปต่อครับไปต่อครับกำลังกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วสเต็ปอะ แอน ไอ้ มันคงงงครับไม่ เคยได้ยินปะ นะ เฮ้ยดูดิวะ มึงไม่ดูมึงจะรู้เรื่องไหมล่ะ
เอ้ย
พี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs>
แล้วมันไปบอกอาจารย์ทำไงเนี่ย แอน ครับพี่บอกแล้วพี่พี่เอาจริงอย่าให้อย่าให้ขึ้นบอกเลย ชื่ออะไรวะ เออกูคุยกับมึงอ่ะมึงคุยกับกูเลย มันยืนตาม ถ่ายดิถ่ายดิเนี่ยครับเนี่ยครับเออ ไปไหนก็มันไปไหนก็ตามเราอ่ะโอ๊ตไปตรงนู้นไป เห็นปะเฮ้ยไอ้นั่นมานี่ดิ
เออไป
เราสัมภาษณ์ไอ้ตัวนี้ก่อน กินอะไรวะเองอะคุยคุยกล้องด้วยกินอะไรวะ
กินดิโดครับ
กินให้ดูดิ มึงกินไปไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย
ของเด็กของเด็กไอ้เหี้ยของเด็ก
กินไปไหมเอากินใหม่ดิ
ไอ้
กินใหม่ เฮ้ย
เฮ้ย
มีขอหนึ่งได้ไหม
หมดแล้วมั้งของเด็กอะ
แล้วของเองอะไรอะ
เฮ้ย
เอาหมด
มา
มาอีกแล้ว
มาพี่แมว
ไอ้ควายไอ้โง่
เองกับเพื่อนพี่ใช่ปะ มึงกับเพื่อนรักกูไอ้เกลอ อย่าดังนะอย่าดังนะขอโทษโอเค
ที่เป็นยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวสักพักกูคงได้โดนไล่ออกจากโรงเรียน
ใช่ แล้วหนูก็อย่าพูดว่าสมน้ำหน้า ไอเด็กเป็ด
เฮ้ยน้องคนนี้น่ารักว่ะโอ๊ตถ่ายน้องถ่ายน้อง เฮ้ยน้องคนนี้น่ารักว่ะ
ไหน
ไปหมดเลย
โอเคครับตอนนี้เราจะมีแฟนเป็นเด็กป .หกนะครับ
ห้าห้า
ห้าเออเราจีบเด็กป
ปห้าเลย
.ห้า นะครับ
ปห้า
เดี๋ยวก็ทืบให้ตายเลย
กูจะเดินไม่ถ่ายก็กูก็กลัวอาจารย์นะครับทุกคนน้องๆเด็กน้องๆหนู
ครูมา
ใช่เหรอ
ไร
อืม
อร่อย
เออ
เด็กเออเด็กเออ
เดี๋ยวเราเด็กมาโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเจอเจอสาวว่ะเพื่อนโอเคทำการ
นั่นไงมาแล้วสี่ตัว
Six hours later.
โอเคตอนนี้ระเบิดลงครับทุกคน ตำรวจ ไอ้เหี้ยกูทำอะไรวะเนี่ยโอเคตอนนี้เราเจอระเบิดแล้ว เฮ้ยเอ้ยเนี่ยน้องชายพี่อะชื่ออะไรวะ
ชื่อเก่า
เฮ้ยไอเนี่ยจะได้ปะพี่ออกยูทูบบ่อยๆอะ
เด็กเก้าเด็กเก้า
ใช่วะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เนี่ยไอเนี่ยน้องน้องรักพี่เลยใช่ปะ
ไอเพชรไอเพชร
ชื่ออะไรวะ
เพชร
เฮ้ยเพชรไอเนี่ยไอนี่เองอะเองอะพี่ชายอะ
ไม่เอา
เองอะเออตามหาเองมานานแล้ว
ไอ้เหี้ยตังไอ้เหี้ยตังไอ้เด็กเป็ด
ชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่
เอาไม่มีชื่อคนคน
ตบมือเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตบมือสิบล้านจ้าเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวจะเอาจักรยาน ผมจะเอาจักรผมจะเอาจักรยานน้องครับแล้วครับใช่ปะใช่อะเออกูคุยกับว่า
เอาไปเอาไปขายเอาไปขาย
ไอ้เหี้ยกูอายไอ้เหี้ยเด็กมันจะมาช่วยหน่อยวะ
ครับพี่เฮียนี่มาหาพี่เหรอพี่ เขาจะด้วยค่ะผมป่ะ
ฮะ เนี่ยเนี่ย
ไอ้ยูทูบหมา
เนี่ยน้องๆหน้าตาเหมือนใครอะมองดูนะ
อี เหมือนพ่อ มันแม่งอะ ตัวหน่อยแล้วเตะ
เฮ้ย
เยี่ยมแป๊บสั้น พี่บอสไม่จะไป
โอ้โหคนดังดูดูนะครับดูคนดังดิครับแม่คนเด็กมายืนตอมมาเหมือนขี้อ่ะ เหมือนแมงวันตอมขี้อ่ะ
พี่นึกได้เองนะผมถึงมาหา
เหมือนแมงวันตอมขี้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่นี่ทำไม่นั่ง
อะไรอะพี่
ตอนนี้เราก็รู้สึกไงวะกับการที่พี่มาเนี่ย
ตังค์อะหนูหิวข้าว
เจอมึงมึงมีตังค์ไหม
แหมไอ้เหี้ยพวกเราโคตรยากจน
ตอนนี้ก็ให้ เอฟ ซี เราหน่อยนะครับ
กูมีห้าบาทวะ
โอ้โห
เอาไป ขอบขอบคุณนะ
ครับ
ไม่
ครับ
ไม่อย่างงี้ขอบคุณอย่างงี้เอาเอาส้นตีนขอบคุณหน้าเอาเอาใกล้ๆหน้าพี่อ่ะ
เออ
เออเลย แต่แต่แต่อย่าโดนนะเอาส้นตีนใกล้ๆหน้า เออนี่แหละพี่ชอบพี่ชอบคนมีมารยาทสมาอาชี มีสมาอาชีวะมากมึงอ่ะเออไป เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย พี่ทำไม่ดูดูอ่ะ ดูนะ
ม้าจุดหนึ่ง
เอ๊ะ
Two hours later.
ไม่รู้มาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังมากไปยืนว่าตกเย็นก็เพอ
แล้วเอากูลงไปด้วย
ได้ปะ ฟังเพลงมันก็ได้ปะ ลองร้อยฟังเหมือนกันแหละ ไม่ได้จะไปแค่ที่คนของเธอ ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป ก็อดใจไม่ไหวเออถ้าเต้นอีกแล้วกูเหนื่อยตายบอกเลยถ้าเต้นเดียว เท่ปะ ทำเท่ไหม คุณเล่นเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกหยอกน่ารักดี
ครับครับขอบคุณครับ นี่เป็นไงครับเนี่ยเป็นไงออกแล้ว นี่เปิดเพลงจริงๆนะถ้าไม่เปิดจริงๆอ่ะแม่งมันจะนั้นอ่ะมันจะไม่เข้าลม มันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังมากไปยืนมองตกเย็นก็เพอ
อัดลงยูทูบ
ฮะ
อัดลงยูทูบ
พอพอไหมอ่ะ
ฮะ
พอได้ปะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่เต็มที่เลย
นี่นะ ผมเซ็นไม่เสร็จ
เก็บด้วย
ของเธอเริ่มมาความทะลุอะไอคนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป ก็อดใจไม่ไหว ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่แล้วนะ
เต็มที่เลย
เออเต็มที่เลยไหมครับ เจ็บคอมาแล้วครับถ้าเต็มที่อ่ะ พอใจอ่ะครับมีเพลงเดียวอ่ะในโทรศัพท์อ่ะต้องร้องเพลงเนี้ยทั้งทั้งคลิปอ่ะเออ นี่ช่วยอวยพรผมหน่อยได้ไหม ขอให้ผม ถึงหมื่น sub ไวๆอ่ะ
ร้านวิวก็เอาร้านวิวเหรอ
เอาหมื่น sub อ่ะ
รักเหรอ
นี่นี่เอาอวยพรแล้วครับโอเค โอเคนะครับ อยากตายรถตู้อ่ะ อันนี้คือการซ้อมตายรถตู้นะครับ เฮ้ยรถตู้ รถตู้พ่อเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยขึ้นไปอยู่เนี่ยเราเต้นได้วะ ขึ้นไปนะต้องเต้นอ่ะ อันนี้อันนี้ ได้ไหมไอ้เหี้ย